มันไปไม่รอดอ่ะผมมองอย่างนั้นนะผมมองจากมุมลึกเลย อาจจะไปไม่รอดอ่ะแต่ต้องรออาวุธมามาถ้าอาวุธมันมาเมื่อไหร่อ่ะ คือประเทศนี้ดีนะผมมองว่าประเทศนี้ดีแต่แค่ข้อเสียคือมันอะไรแบบหลายอย่างบางทีแม่งมีบั๊กบ้างบางทีแม่งแบบ นี่บ้างหลายอย่างจนแบบ คนเล่นมันหงุดหงิดอ่ะ โอเคผมนะก็สำหรับใครที่อยากจะ ที่ ผมไม่มีสูตร ผมหาสูตรร้านไหนดีไม่นี่ผมไม่มีร้านสูตรทำไม่มีอะไร สามารถร้านสูตรนี้ได้ผมเป็นสปอนเซอร์ผมเอง ที เค Shop ที เค Shop นะครับ ก็เป็นร้านที่เอ่อแต่ว่าเป็นร้านที่ฟีนิกซ์ก็ทำด้วยเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ก็ ก็จะมีนี่ผมมีทั้งสูทชายตูสูทหญิง เกาะ ฮูด เสื้อยืดสูทหญิงก็มีซองปืนก็มีซองมีดก็มีนะผมแล้วก็หน้ากากเกาะโลโก้ ครับแล้วก็หัวคาบุกินะครับผมแล้วก็ ผ้าพันคอแบนเนอร์ก็ทำด้วยแล้วก็วาดแนวการ์ตูนด้วยนะครับผมสำหรับพี่เขา นะครับผม แล้วก็เอ่อ ส่วนราคานะครับผมราคาก็ไม่ค่อยแพงมากก็ตามนี้ผมราคานะครับผมก็ถึงว่า ไม่ค่อยแพงแต่งานวาดอาจจะแพงหน่อยถ้าแบบอยากเน้นสวยเน้นอะไรถ้า ส่วนถ้าใครเอาง่ายๆผมถ้าใครไม่มีร้านไม่มี ไม่มีแบบพี่ผมอยากผมผมมีแก๊งเนี่ย แต่ผมไม่มีสูตรแต่ผมไม่มีสูตรผมหาร้านไหนดีร้านนี้ครับผม ที เค Shop นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างผมใครอยากจะทำสูตรลงสูตร ไม่มีสูตรไม่มีสูตรใส่มาที่นี่ได้นะครับผม กับ ที เค Shop
ตายแน่
สี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโล่งไข้โป้งไทเทกระโดดเข้ามาในชุดโมงไข้โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโล่งมึงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้ายมึงแดมมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายกูฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลายถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ด ทะลุเวสทะลุทีวีใน headrest กูใส่พระฟักเกาะกูนะ head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะกลอทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลย เตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลย ตัวเป็นรูเลยแม่มยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิปหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหายลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข้โป้งเอเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่ง ไข่โป้สี่ห้านะจอกขมับทำหัวมึงโลกไข่โป้ไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โมงไข่โป้สี่ห้านะจอกขมับทำหัวมึง
มันมั่วแบบอรหนกันมากเลยตอนนี้ เหมือนเราเล่ร่อนนะครับตอนนี้ ส่วนประเทศนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะสุดท้ายมันมันจะปังมันจะไปได้สุดแค่ไหนเพราะว่า เท่าที่ผมดูแล้วประเทศนี้มันดูแบบไม่มั่นคงอ่ะ มันไปไม่รอดอ่ะผมมองอย่างนั้นนะผมมองจากมุมลึกเลย อาจจะไปไม่รอดอ่ะแต่ต้องรออาวุธมามาถ้าอาวุธมันมาเมื่อไหร่อ่ะ คือประเทศนี้ดีนะผมมองว่าประเทศนี้ดีแต่แค่ข้อเสียคือมันอะไรแบบหลายอย่างบางทีแม่งมีบั๊กบ้างบางทีแม่งแบบ นี่บ้างหลายอย่างจนแบบ คนเล่นมันหงุดหงิดอ่ะ คือต้องเข้าใจนะครับว่า ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับประเทศแบบประเทศแบบ <coughs> ที่มันเพิ่งเปิดใหม่แต่ว่ามันทำสคริปต์ได้ได้ดีอ่ะ ผมมองว่ามันมันดีนะเว้ย ดีแบบสุดสุดดีแบบดีในระดับ แต่ดูสาระแต่ แต่แต่แต่ดูแต่ดูสาราไทยอ่ะสาราไทยคือแบบ บางทีแม่งบั๊กบ้างบางทีแม่งอะไรบ้างบางทีแม่งนู่นนี่บ้าง มันมีปัญหาตลอดอะ ผมไม่ได้ด่าประเทศผมไม่ได้ว่าประเทศนะแต่ผมมองว่ามันยังมันยังไปสุดไม่พออะ <coughs> ถ้าแบบเป็นมันเหมือนสมัยตอนแบบชาช้างแต่ถ้าช้างเขาปรับแก้อะไรได้ อันนี้เหมือนเหมือนเพิ่งเปิดใหม่ผมไม่ได้เอาเอาเอาอะไรมากแต่ ถ้าลองปรับผมมองว่าถ้าปรับอีกสักนิดนึงยังแบบอีกสักนิดนึงแบบ บางทีคือแบบเอาปรับสักนิดนึงผมรู้แบบ คือสไตล์ประเทศเนี้ยมันจะเป็นสไตล์แบบ เอ่อ ทรงไทย แต่ ทรงไทยก็บวกกับพวก อาร์ พี อะไรแบบเนี้ยแต่ บางช็อตบางอะไรเนี้ยผมมองว่ามันก็ยังแบบดูดูมีอะไรติดขัดติดขัดสำหรับผมนะ อันนี้มุมมองจากคนที่เล่นประเทศนี้มามาสามถึงสี่วัน ผมมองว่ามันแบบมันยังดูมีบั๊กมีอะไรแบบนิดนึง แต่ก็ ถ้าถามผมใช้คำว่ามันยังดี มันยังดีแบบดีดีไหม ถ้าสำหรับผมผมมองว่ามันยังไม่ดีมันยังไม่ดีพอนะ มันยังไม่ดีพอจนผมว้าวอย่าง ไอ้ที่ผมว้าวเลยคือหนึ่งเป็นธีมไทยผมว้าวตรงนั้นแหละ <coughs> คือประเทศอย่างเงี้ยคือหนึ่งเลยมันต้องมีการแนะนำว่าเออ อย่างงู้นต้องไปอย่างงี้ไม่มีการแนะนำเลยเลยคือปล่อยโซ
เบื่อพวกมโนไอ้เหี้ย
คือคือแบบคือแบบคือยังไงอะผมมองว่าคือการที่การที่การที่แบบคุณคุณเอาง่ายๆการที่แบบ คนผู้แลผู้ดูแลประเทศอะเขาต้องแนะนำอะไรสักอย่างแบบบางสมมติแบบบางที่มันแบบไปไม่ได้อย่างเงี้ยคุณก็ต้องแนะนำครับ ไม่ใช่คุณแบบละเลยแนะนำอันนี้คือไม่ใช่อันนี้คือแบบบางทีแบบผู้เล่นใหม่แบบบางคนอาจจะรู้แต่บางคนมันมันก็ไม่รู้ครับถ้าคือถ้าแบบผู้เล่นใหม่เขาก็งงว่าอะไรต้องไปไหนต่อต้องนู่นต้องไหนต้องต้องนี่ไหนต่อไม่มันถ้าเป็นแบบผู้ที่แบบเล่นนานแล้วผมมอง <coughs> ผมรู้แบบคือไม่อยากเอาไอ้จุดไอ้จุดเนี้ยเอาแต่ไม่อยากเอาจุดนี้ใส่แต่ถ้าในมุมมองผมอะ <coughs> ผมมองว่าคือมันมันควรต้องมีอ่ะมันควรต้องมีไว้ก่อนนะสำหรับการแนะนำแบบวิธีการเล่นอะไรมันเนี่ยอย่างเช่นไอเนี่ยมันไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกประเทศเขาก็มีกันครับท่าช้างยังมีเลยเซเลบน่าจะไม่มีอ่ะ <coughs> แค่ประเทศนี้กันไอ้เหี้ยที่ฟาร์มมันก็ยากแล้วและและและมาติดขัดแล้วมันงงตรงที่ไหนคือหนึ่งตีขวานแบบไม่ติดร้อยซึ่งซึ่งไอ้นี่ไอ้ขวานทำไมถึงตีไม่ติดร้อยเพราะไอ้ไอ้ขวานเนี่ยมันเป็นมันเป็นแบบ item มันเป็นแบบอาวุธชิ้นหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่เชิงอาวุธครับมันเป็นแบบที่ฟาร์มฟาร์มงานขาวและทีเนี้ยมันแบบไม่ติดร้อยคือผมงงว่าทำไมเขาถึงไม่เอาให้ติดร้อย <coughs> ถ้าเป็นอาวุธอะผมไม่ได้ว่าเลยแต่นี่คือขวานที่เป็นงานฟาร์มยังไม่ติดร้อยด้วยถ้าอันเนี้ยคือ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 ผมจะผมในความมุมมองผมนะทำไมคือคุณต้องคือแบบ <coughs> ไม่เอาให้มันติดร้อยเลยมันจะได้แบบดูฟาร์มแบบง่ายๆอะไรมาเนี้ยแต่ผมก็เข้าใจผมเข้าใจแบบอารมณ์คนคนสร้างนะแบบมันอาจอาจจะเอาให้ยากมากเอาให้ยากอะไรเนี้ยไม่ต้องแบบเวอร์อลังการงานสร้างรายได้ผมผมเข้าใจผมเข้าใจส่วนนี้แต่อันนี้คือสำหรับมุมมองผมเล่นนะผมมองว่ามันดูยังไงไม่รู้อะจริงๆ <coughs> อันนี้กูต้องว่ายไปใช่ไหมได้เดี๋ยวกูว่ายไปแล้วกูเก่งด้วยคือผมใช้คำว่าไงดีคือมันต้องปรับอีกเยอะถ้าอยากให้ดีเท่าแบบท่าช้างดีแบบเซเลบ <coughs> จุดหนึ่งที่คุณต้องแก้เลยคือความเป็นไทยอ่ะคือหนึ่งมันมันมีแล้วมันมีแล้วอันนี้คือผมผมชื่นชมประเทศนี้คือหนึ่งเขาเขาสร้างในธีมแบบไทยอันนี้อันนี้ผมแบบยังดูยังดูแบบยังดูชมเขานะแต่สิ่งอื่นที่มันผิดพลาดคือบางทีแม่งมีบั๊กบางทีบั๊กแบบรถแบบไม่มีการประกาศไม่มีอะไรเลยไม่มีประกาศตอนรีเพราะประเทศนี้น่าจะไม่ให้มีไม่มีรีให้ ถ้าแบบมันปรับอะไรสักนิดนึงแบบสำหรับผมนะ ถ้าแบบ ถ้าอยากให้มันแบบดูปังดูแบบนี่เลย ผมว่ามันต้องปรับอีกเยอะ <coughs> ปรับอีกเยอะอะ ถ้าถ้าแบบให้ให้มันเหมือนแบบดีเหมือนท่าช้าง ดีเหมือนแบบ ผมว่ามันดูก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ผมมองว่ามันก็น่าจะปังได้นะ <coughs> ไม่รู้ว่าประเทศนี้เขาโปรโมทเขาได้โปรโมทอะไรหรือเปล่านะเขาโปรโมทประเทศหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจเลยว่าเขาโปรโมทประเทศหรือเปล่านะประเทศนี้ แต่ถ้าอยากให้ปังคือหนึ่งคุณแชร์ประเทศนี้เยอะๆคุณคุณเอาสไตล์ในความเป็นไทยของคุณอะคุณคุณคุณอยากทำประเทศแบบเออเนี่ยประเทศแนวแนวแบบไทย คุณก็โปรโมทแบบไทยๆอะ <coughs> เอาแบบเอาเอาเอาแบบนี้เอาแบบนี้ก็ได้เอาแบบนี้แบบแบบเออเอาเอาแบบนี้ก็ได้ครับ คือถ้าอยากให้มันปัง อยากให้มันนี่คือหนึ่งคือหนึ่งเลยคือหนึ่งเลยคุณต้องแบบโปรโมทแบบไทยๆอ่ะ <coughs> อันนี้คือผมไม่ได้นี่นะแต่ผมมองว่าถ้าคุณถ้าคุณถ้าคุณแบบแบบผมอะแบบโปรโมทแบบไทยๆอะแบบเราเราสไตล์ไทยอย่างเงี้ยเพราะว่าประเทศเนี้ยมันเป็นประเทศแบบแนวแนวไทยแล้วถ้าทำแล้วถ้าโปรโมทแบบไทยอะ <coughs> ผมว่าคือแม่งก็ได้ไปสุดนะจริง <coughs> คือมันดีทุกอย่างแล้วมันดีมันมันแต่ไม่ใช่คือประเทศเนี้ยถ้าสำหรับผมผมยังมองมองว่ามันยังดีไม่พอหรอกยังดีไม่พอคือหนึ่งอยากคุณอยากโปรโมทประเทศนี้คือหนึ่งคุณต้องคุณต้องเสริมความเป็นไทยคุณต้องโปรโมทตัวเองเป็นไทยด้วยไทยคือใจหลักของเขาเฮ้ยใจหลักสำคัญเลยคือเราต้องต้องไทยครับไทยต้องมาก่อนเลยคุณอยากแบบสร้างเสริมความเป็นไทยคุณก็โปรโมทเป็นเป็นแบบไทยๆครับแค่นั้น เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้นี่มัน เอ เอฟ เค ได้แต่มัน เอ เอฟ เค ไม่ได้เหี้ยหรอวะ นั่นอย่างที่ผมบอกว่า คุณต้องโปรโมทตัวเองให้เป็นไทยครับ ถ้าโปรโมทตรงนั้นเป็นไทยอะผมมองว่าประเทศนี้ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ผมมองว่ามันก็ ดีนะ ดีในที่นี้คือ ดีมากๆ แต่สำหรับผมผมยังยังยังมองว่ามันยังดีไม่พอ ถ้ายังไม่มีการโปรโมท แชร์ไปเยอะ แชร์ไปเยอะ แชร์ไปครับ แล้วแบบเราเวลาทำคลิปอะ โปรโมท โปรโมทประเทศแบบไทยๆอะ <coughs> เราต้องสร้างเสริมแบบความเป็นไทยครับ มาขนาดนี้แล้ว อันนี้คือเหี้ยเลยเนี่ย